มุขสั้นโดนใจ
นายพลครับ และนี่คือสุดยอดกล้องส่องกลางคืนสำหรับพลซุ่มยิงตามที่ท่านสั่งไว้ครับ
ดีมากเพราะผมต้องการกล้องที่ราคาถูกไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เพราะเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่เนี่ยมันแพง
กล้องรุ่นนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่ครับ
อืมดีมาก ทหารเป็นไงบ้างเห็นไปไกลไหมถึงนู่นเลยไหม
เออ ท่าน ท่านครับคือ ผมผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับท่าน
ไหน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 ผมดูเองผมดูเอง เดี๋ยวหัว เฮ้ย ทำไมมันมืดตื้ออย่างเงี้ย
เพราะว่ากล้องรุ่นนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่แต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ
อืม เฮ้ย ผมสั่งให้คุณทำกล้องที่ส่องตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนมันมีแสงอาทิตย์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วส่องได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้น ลดยศเหลือในร้อย
จากพันเหลือร้อย
ไม่ต้องร้องเงียบ เงียบ เงียบ
นายพลครับ ผมได้แก้ไขสุดยอดกล้องมองกลางคืนสำหรับพลซุ่มยิงที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ช่วยผมดูสิ
นี่เลยครับเพียงแค่เราเปิดไฟ ก็จะมีลำแสงฉายไปที่พลซุ่มยิงและสุดยอดกล้องของเราเท่านี้กล้องก็ได้รับพลังงานใช้ได้แล้วครับ เป็นยังไงทหารชัดไหม
ปัสสิโท จังแม่นมา ดีเลยครับท่านนายพล
ชัดมากเลยครับ ผู้กองผมถามคำถาม คุณเนี่ยใช้แสงเนี่ยส่องไปที่พลซุ่มยิงแล้วอย่างเงี้ย ข้าศึกอะมันจะเห็นพลซุ่มยิงไหม
เห็นครับ
แล้วอย่างเงี้ยมันจะเรียกว่าพลซุ่มยิงได้ยังไง
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของผมครับเพราะว่าปัญหาของผมคือการสร้างสุดยอดกล้องมองกลางคืนสำหรับพลซุ่มยิงที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในราคาถูกและไม่ใช้แบตเตอรี่ครับตกลงมันใช้ได้ไหมครับ
มันใจได้แต่มันใจไม่ได้
ตกลงมันใช้ได้หรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ผมน่ะโกรธคุณจริงๆถ้าอย่างนั้นผมขอสั่งลดยศคุณเหลือในสิบ
ร้อย สิบหมวก
เงียบ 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 เงียบยัง
ขอตัวกระเป๋าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เออเออเออขอขอตัวกระเป๋ากระเป๋าเออ เออขอขออีกรอบนะคะ เออ ไม่มี เชิญค่ะ